5 ฟุตครับเริ่มมาอีกแล้ว เริ่มมาอีกแล้วครับใบที่1นะครับ นี่ครับโครงสร้างนะครับโครงสร้าง นี่เรามาให้ดูโครงสร้างนะครับ อันนี้ใบที่1นะครับ เริ่มมาอีกแล้ว ไวมากช่างไวมากครับ นี่ครับ โครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะครับแต่รับประกันว่าเหล็กเต็มทั้งหมดนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ5 ปี 10 ปีไม่ผุแน่นอนนะครับ นี่นะครับโครงสร้างนะครับโครงสร้าง นี่โครงสร้างเหล็กนะครับ วันนี้มาคนเดียว ไวมากนะครับเนี่ยไวมากเลยนะครับ ใช้ทำ2 คนกับพ่อกับลูกนะครับ2 คน เก่งจริงๆ อ้าวเสร็จแล้วนี่ใบที่2เนี่ย ใบนี้ไม่ยกออกเหรอ ใบที่2เสร็จแล้วแต่เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ไวมาก นี่ครับใบที่2ใบนี้ก็5 ฟุตเหมือนกันครับ5 ฟุตนะครับอุ้มตัน8นะครับ เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ ใบที่3ครับ ใบที่3นะครับใกล้เสร็จแล้ว เหลือไม่เยอะ อีกประมาณกี่วันเสร็จอะ นะ2 วัน2 วันเสร็จนะครับ ใบที่3ทำคนเดียว นะครับทำคนเดียวนะครับ คนเดียวจริงๆ
Wow.
โอ้ว้าว ไปไกลเลย ไปไกลเลยอันนี้6 ฟุตครึ่งนะครับใบเนี้ย อุ้ม3 ตันนะครับตัวนี้นะครับอุ้ม3 ตัน นะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่นครหลวงนะครับใบนี้ คันที่5นะครับ ออกเป็นคันที่5เลยนะครับ
Wow.
นี่ครับกระดูกเลดหมดเลยนะครับใบนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ชุดนี้เก่งมากครับ เดือนหนึ่งได้เกือบ3 ใบ สุดยอด ที่น่าตกใจมากครับบอกเลยน่าตกใจสุดๆเลย เปลี่ยน โอ้น่าตกใจมากเลยครับคนเดียวเนี่ยดูดิเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ใบนี้ไวมาก ไวมากจริงๆนะครับ ผมไม่ดูแค่ 2-3 วันเอง ขนาดนี้เลย สุดยอดเลยอ่ะ
Wow.
โอ้ใบแรกถ่อมตัวแน่เลยใบที่สองจัดหนักเลยเนี่ย โอ้เร็วมากครับบอกเลยเร็วมาก ใบนี้น่าจะไม่เกิน20 วันเสร็จนะครับต่อหนึ่งใบนะครับดูจากการเฉลี่ยแล้วนะครับ เหลือแต่ตุกจิกนะครับ สุดยอดมากเลยใบที่5นะครับ อันนี้ช่างชุดที่5นะครับทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียวจริงๆนะครับอันนี้ สุดยอดครับสุดยอดจริงๆสุดยอดที่สุดเลยครับ ไวมาก ท่าทางจะเข้าที่แล้วครับ